รัฐบาลของนายอนุทินชาญวีรกุลกำลังเตรียมแผนเศรษฐกิจก่อนการยุบสภาโดยมีแผนกระตุ้นเศรษฐกิจ ระยะสั้นและระยะยาวรวมถึงกระจายโอกาสทางเศรษฐกิจไปยังทุกพื้นที่ ซึ่งมีเป้าหมายหลักๆ คือ Quick Big Win หรือผลลัพธ์ที่ดีและรวดเร็ว ในช่วงที่ผ่านมานายกรัฐมนตรีได้ตั้งคณะกรรมการรัฐมนตรีฝ่ายเศรษฐกิจขึ้น เพื่อประชุมทุกวันจันทร์และเตรียมประเด็นเสนอให้คณะรัฐมนตรีพิจารณา ซึ่งเป็นแนวทางที่จะเร่งผลักดันนโยบายเศรษฐกิจต่างๆ นายเอกนิตินิติทัณฑ์ประภาสรองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังได้กล่าวว่า รัฐบาลมีความมั่นใจว่ามาตรการเศรษฐกิจที่ดำเนินการจะทำให้เศรษฐกิจไตรมาสสี่ขยายตัวและพ้นจากการติดลม โดยเฉพาะอย่างยิ่งกรณีที่ไม่มีมาตรการเศรษฐกิจประเทศไทย จะขยายตัวได้แค่ ศูนย์จุดสามเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น ในช่วงที่ผ่านมารัฐบาลได้ผลักดันโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจหลายอย่างเช่น โครงการคนละครึ่ง พลัส เที่ยวดีคืน การเร่งเบิกจ่ายของรัฐบาลและโครงการตามสวัสดิการต่างๆ ซึ่งการฟื้นตัวที่ยั่งยืน จะต้องเน้นที่การลงทุนเพื่ออนาคต สำหรับปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า รัฐบาลจะผลักดันให้เป็นปีแห่งการลงทุน ทั้งการลงทุนคน Reskill Upskill เพื่อเป็นการลงทุนทรัพยากรมนุษย์ครั้งใหญ่ และผลักดันลงทุนโครงการใหญ่ ทั้งพลังงานสะอาด automation ปัญญาประดิษฐ์ เอ ไอ รวมถึงการอัปเกรดการลงทุนเช่น Data Center ที่ต้องการการลงทุนใหม่ และใช้นวัตกรรมทางการเงิน ทั้งการร่วมลงทุนระหว่างภาครัฐและเอกชน พี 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 กองทุนรวมโครงสร้างพื้นฐานเพื่ออนาคตประเทศไทย Thailand Future Fund เพื่อให้เศรษฐกิจไปต่อได้ ในวันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมการลงทุน บี โอ ไอ จะเสนอโครงการส่งเสริมการลงทุนเพื่ออนาคตประกอบด้วย สาม โครงการได้แก่ โครงการ Thailand Fast Pass เพื่อปลดล็อกโครงการขนาดใหญ่ที่พร้อมลงทุน โดยมีโครงการพร้อมลงทุนปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า กว่า หกสิบ โครงการมูลค่า สามแสนล้านบาท โครงการช่วย เอส เอ็ม อี ผ่านกองทุนเพิ่มขีดความสามารถการแข่งขัน หนึ่งหมื่น ล้านบาท โครงการ Reskill Upskill แรงงานเพื่อสร้างบุคลากรทักษะสูงสำหรับอุตสาหกรรมเป้าหมายใหม่ New S-Curve นอกจากนี้รัฐบาลยังมีแผนกระตุ้นเศรษฐกิจผ่านการลดค่าครองชีพ ดังนี้ การลดค่ารถไฟฟ้าและทางด่วน การตรึงราคาพลังงานดีเซล แอล พี จี และค่าไฟ การช่วยเหลือชาวไร่ผ่านการดูแลราคาอ้อยและน้ำตาล การคุมค่าครองชีพผ่านการดูแลราคาสินค้าเกษตร การกระตุ้นภาคการท่องเที่ยวผ่านโครงการทัวร์ไทย คนละครึ่งและแจกตั๋วบินฟรี รัฐบาลยังมีแผนกระตุ้นเศรษฐกิจผ่านการลงทุนในโครงสร้างพื้นฐานและเทคโนโลยีใหม่ รวมถึงการพัฒนาทักษะแรงงาน เพื่อให้เศรษฐกิจไทยสามารถเติบโตได้อย่างยั่งยืนในอนาคต